สวัสดีครับ หลังจากวันเมื่อวันศุกร์นะครับ ผมพบกับ น้องหมาผิวมีผิวผื่นแดงนะครับ ก็เลยถ่ายรูปดูแล้วก็เราจะลองพ่นสเปรย์ดูเพื่อช่วย บำรุงแล้วก็รักษาผิววันนี้ผลเป็นยังไง จริงๆแล้วผมผมว่า เนี่ยครับจุดที่น้องมีผิวที่แดงนะ ผิวที่แดงวันนั้นนะครับ ตรงนี้ เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นไหม ขนแหว่งๆเนี่ยเกิดจากผมใช้กรรไกรซอยนะ ไม่ต้อง อ่าไม่ได้เกี่ยวกับโรคผิวหนังนะ เพราะว่า น้องเขาให้นมลูกแล้วก็มีอาการเริ่มที่จะผลัดขนแล้ว แล้วขนร่วงผมก็เลย ช่วยซอยขนออกนะ มันก็เลยเป็นการแหว่งของขน แต่ผมมาโฟกัสที่ผิวกัน นะครับ ผิววันนั้นที่แดงๆ วันนี้ผิวปกติเลยตรงนี้ นะครับ นี่ก็คือผลจากการใช้ ผลิตภัณฑ์นะครับ สเปรย์ Huachiwa นะ ก็มีคนสอบถามเข้ามาใน inbox เยอะเหมือนกันในเรื่อง เรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ ว่ามันช่วย รักษาหรือแก้ไขไหม เอาจริงๆแล้วแชมพูตัวนี้มันไม่ใช่แชมพูยา นะครับ มันไม่ใช่แชมพูยาหรอก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเกี่ยวกับการแพ้หรือโรคผิวหนังนะ ผมก็แนะนำให้ใช้ยาคู่ไปด้วย นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว การอาบน้ำหรือการใช้แชมพูที่ถนอมผิวเนี่ย มันก็ควรใช้อยู่ดี นะครับ ดังนั้น เป็นหรือไม่เป็นเนี่ย ผมก็แนะนำให้ใช้แชมพูประเภทนี้ก็คือว่า มันเป็นช่วยถนอมผิว มันไม่ให้น้องผิวแพ้ง่าย นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นแล้วก็ใช้ได้ แต่ว่าการโฟกัสของการใช้เนี่ย ถ้ามันเป็นเยอะนะครับ ก็ควรจะใช้ยาคู่ไปด้วย แต่ในส่วนปัญหาของผิวแพ้ง่าย หรือขนร่วงอย่างเงี้ยครับ โอเคใช้ได้เลย นะครับ ก็ใช้ไปเถอะ ผมว่านะมันก็แพงกว่าแชมพูตลาดทั่วไปไม่เยอะ แล้วมันก็ใช้นาน นะครับ ใช้ได้นานคุ้มครับ ดีกว่าไปใช้ เกรดที่ แย่กว่านี้หน่อยนึงนะครับ เราถ้าเรารักหมาเราก็ใช้ดีๆหน่อยเถอะ นะครับ ก็ ก็ฝากไว้ให้ดูนะครับ วันนั้นที่ ที่ถ่ายรูปแล้วผิวแดงๆเออลองใช้ให้ดู ผมก็ไม่ค่อยถ่ายแล้วติดตามผลให้ดูแบบนี้หรอก นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ